สวัสดีครับวันนี้ผมก็ไปซื้อหมูดำมานะครับ 11 ตัว วันนี้เรามาต้อนรับสมาชิกใหม่ แล้วก็เอาไป ปล่อยใส่คอกเราเลยนะครับ ตามผมมาเลย
อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วเหรอ
ครับใช่ตัวสุดท้ายแล้ว
นั่นคือน้องพอตเตอร์นะคะ
ระวังมันดิ้น
น้องพอตเตอร์นี่ก็เป็น ลูกของหลานแม่อีกคนหนึ่งนี่ปล่อยแล้ว
ไปปล่อยมา นี่นะครับลูกหมูเอามาใหม่คอกนี้ มีหมูสีขาวด้วย
มีสีขาวด้วย แล้วตัวเนี้ย
ตัวนั้นเป็นหมูดำ หมูเอามาตั้งนานแล้วครับ
ได้เดือนหนึ่งยังเนี่ย
ไม่รู้
นี่คือนักแสดงรับเชิญนะฮะ
เอ้ยมาให้นักแสดง เออ ดีมากเลย ทิ้งให้กินนะครับ
อันนี้คือกฐินนะคะ ให้เขาได้เคี้ยวเล่น อันนี้คือคุณนายมณีวัน
นักแสดง ตัวประกอบนะครับ
อันนี้คือเจ้าของฟาร์มเนี่ย
เจ้าของฟาร์มครับ
ส่วนอันนี้คือนายทุน
นายทุน
เนี่ยนายทุนนี่เจ้าของฟาร์ม
นายทุนไปเอาหมูมา
ส่วนนี่กองเชียร์ สวัสดีครับหน่อยพอตเตอร์สวัสดีครับ เขิน นี่เจ้าของฟาร์ม มีกี่ตัวแล้วทั้งหมดหมูดำตอนนี้
หมูดำมีกี่ตัวนะ
21 ตัว
21 ตัว คุณนายมณีวันพูดได้21 ตัว
คุณนายมณีวันพูด21 ตัว
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีกี่ตัวแต่ผมเป็นคน เกลือ
ให้อาหารสิลูก
ให้อาหาร ไม่ได้นับให้อาหารเร็ว
<laughs>
ตอนนี้ปวด